ดึกมากแล้วถนนกรุงเทพบางกรวยยามนี้ ทอดตัวยาวเหยียดเหมือนงูใหญ่แสนเกียจคร้านอยู่ในความสงบเงาโบสถ์สูงใหญ่วัดหูช้างตำบลมหาสวัสดิ์อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีกลืนหายไปกับความมืดเบื้องหลังปล่อยให้กระเบื้องหลังคาเล่นเงาล้อเดือนข้างขึ้นมันระยับเก๋งสีเทาลดความเร็วลงเมื่อแสงไฟสาดจับป้ายวัดหูช้าง กระทั่งจอดนิ่งสนิทไฟหน้าดับเครื่องยนต์หยุดทำงานความมืดมิดและเงียบสงบที่ถูกขับไล่ไปย้อนกลับมาครอบครองอีกครั้งคงมีเพียงแมลงกลางคืนเท่านั้นที่ยังกรีดปีกประสานทำนองของบทเพลงแห่งรัตติกาลต่อไปอย่างไม่มีวันสิ้นสุดชายในชุดสีทึบพาตัวเองลงมายืนกับพื้นถนนอันเปล่าเปลี่ยวสูดลมหายใจเข้าอย่างพอใจ เมื่อเห็นสภาพรอบด้าน แล้วก้าวไปประคองหญิงสาว ที่ยังมีอาการสั่นสะท้านเพราะความหวาดกลัวเกาะกลุ่มจิตใจเธออยู่ประตูรถถูกเปิดออกอีกครั้ง กลิ่นคาวเลือดฉุนเฉียวโชยออกมา ทั้งสองช่วยกันลากร่างไร้วิญญาณของชายกลางคนออกมาจากรถ จนถึงก่อหญ้าแล้วก็ออกแรงผลักร่างนั้นหลุดไหลถนนตกลงไปทอดยาวกับพื้นดินเบื้องล่าง เท้าทั้งสองแช่อยู่ในแอ่งน้ำ เครื่องยนต์ถูกบังคับให้ทำงานอีกครั้งลำแสงไฟหน้าสาดส่องเป็นสีเงินเก๋งสีเทาเคลื่อนตัวตีวงบนที่ว่างทางเข้าวัดหูช้างเลี้ยวย้อนพาสองหนุ่มสาวกลับเข้ากรุงเทพ ทิ้งความมืดมิดบทเพลงแห่งรัตติกาล และร่างไร้วิญญาณนั้นไว้เบื้องหลัง3 ทุ่มเศษที่หน้าอพาร์ตเมนต์ย่านหัวหมาก เก๋งสีเทาพุ่งเข้ามาจอด สตรีวัย20 เศษเปิดประตูก้าวขึ้นไปนั่งคู่กับชายจีนร่างท้วมวัยกลางคน หลังพวงมาลัยรถด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม คอยเฮียนานไหม น้องเพิ่งเสร็จเหมือนกันเจ้าของใบหน้าคมเข้มผิวคล้ำเอ่ยปากโดยไม่ตอบคำถามตรงๆ ไปหาพี่ที่เมืองนนท์ก่อนนะ ตามสบายจะอยู่นานนักก็แล้วกันเวลามีไม่มากนัก ผู้เป็นเจ้าของรถอนุญาตและสำทับในที่ก่อนจะพุ่งเก๋งคันงามไปตามทิศทางที่หญิงสาวต้องการเกือบ5 ทุ่มยังไม่ดึกมากนักบนถนนเปลี่ยวของจังหวัดนนทบุรี เก๋งสีเทาจอดสงบนิ่งอยู่ เฮียสัญญาแล้วไงว่าจะช่วยน้อง สาวตาคมผิวคล้ำหน้าเข้มเกลียดเสียงออกมาด้วยความรู้สึกเจ็บแค้นน้องยอมทำให้เฮียทุกอย่างทำยิ่งกว่าหมอนวดหรืออีพวกนั้นมาทำกันเพื่อให้เฮียมีความสุขน้องทำได้ทั้งนั้นไม่เคยรังเกียจพอมาถึงเรื่องของน้องแค่นี้เฮียก็ช่วยไม่ได้ อยากเห็นพี่ชายของน้องติดคุกใช่ไหม อย่าเพิ่งเอะอะไปถึงยังไงเฮียก็ต้องช่วย จะปล่อยให้เป็นอย่างนั้นได้หรือตอนนี้ยังให้ไม่ได้เพราะมันเป็นเงินหลายหมื่นบาท เฮียยังขัดด้านอื่นอยู่หมุนไม่ค่อยทัน น้องต้องเห็นใจเฮียบ้างสิเฮียสัญญาว่าจะช่วยก็ต้องช่วย น้องเข้าใจเรื่องของเฮียจึงพยายามให้ความสุขทุกอย่างไม่อยากให้เฮียเครียดมากแต่ที่เฮียพูดกับพี่อย่างนั้นมันไม่ดีไปขู่เขาอย่างนั้นเฮียยังไม่รู้จักพี่ชายของน้องดี เขาทำได้ทุกอย่างแม้กระทั่งฆ่าคน เสียงของหญิงสาวอ่อนลงราวกับเหน็ดเหนื่อย เพราะออกแรงวิ่งมานับกิโล เมื่อกล่าวจบประโยค เฮียขยับตัวเพื่อบรรเทาความอึดอัดที่ต้องมานั่งเจรจากับสาวคนรักเป็นเวลานานหลังจากเกิดปากเสียงกับพี่ชายของหล่อนมายกๆการสนทนาหยุดไปชั่วขณะเมื่อเสียงเฮียสารวนอยู่กับการจอบเปลวไฟจากดูป๋องกับบุหรี่แสงไฟล้อเล่นกับหัวแหวนเพชรวงใหญ่ที่นิ้วเฮียมันเปล่งประกายวูบวาบบอกค่ามหาศาล เฮียทำจริงๆอย่างที่พูดเฮียปล่อยคำพูดออกมาเมื่ออัดบุหรี่เข้าปอดได้ 2-3 ครั้ง ถ้าเขาทำเฮียได้ เฮียก็ทำได้เหมือนกัน จะยิงก็ต้องยิงกันใครจะยอมปล่อยให้ทำเอาข้างเดียว ช่วยมามากแล้ว ยังจะคิดมาฆ่าเฮียเฮียก็ฆ่ามันได้ เปรี้ยงเสียงระเบิดของกระสุนนัดนั้นสอดแทรกการเจรจาของคนทั้งสองให้หยุดลง สิ้นเสียงระเบิดของทูตมรณะ ทุกอย่างตกอยู่ในความเงียบ ไม่มีเสียงกรีดร้องไม่มีเสียงคร่ำครวญเพราะความเจ็บปวด ร่างของเฮียค่อยๆทรุดคว่ำกับเบาะรถด้านหลังของเหลวสีแดงไหลเยิ้มออกมาจากรูเล็กๆที่ต้นคอแผ่กระจายไปที่ปกเสื้อจนฉ่ำก่อนหยดลงสู่พื้นรถพี่ ไม่ต้องพูดมากเสียงตวาดจากชายในชุดสีทึบที่กำลังยัดจุด22ทูตมรณะใส่กระเป๋าค้นตัวเก็บเงินของมีค่าให้หมด ตี 3 กว่า ที่โรงงานทำลูกชิ้นแห่งหนึ่งตั้งอยู่บนถนนสาธุประดิษฐ์ แขวงบางโคร่เขตยานนาวากรุงเทพมหานคร คนงานชายหญิงหลายสิบคน กำลังขมักเขม้นนำลูกชิ้นชั้นดีบรรจุลงถุงพลาสติกนำส่งลูกค้าตามตลาดและร้านอาหารทั่วกรุงเทพ นายอาภรณ์อายุ 45 ปี เจ้าของกิจการ ได้ฝ่าฟันความยากลำบากมาตั้งแต่อดีตจนสามารถนำผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นของเขาเข้าครองตลาดได้อย่างสวยงามพร้อมกับฐานะส่วนตัวขยับดีขึ้นถึงระดับเสี่ย ห้องนอนซึ่งอยู่บนชั้น2ของโรงงานเป็นที่รู้กันดีว่าคือวิมานของนายอาภรณ์ เตียงนอนกว้างใหญ่ฟูกหนากว่าคืบแอร์เย็นฉ่ำตู้เย็นเต็มไปด้วยผลไม้และเหล้าเบียร์โทรทัศน์สีวิดีโอสเตอริโอชุดเล็ก พรั่งพร้อมบริบูรณ์ห้องน้ำอ่างอาบน้ำร้อนเย็นเสร็จสรรพ สาวสวยหลายสิบนาง วนเวียนมานอนอ้างค้างแรมในวิมานแห่งนี้เป็นประจำจนคนงานเห็นเป็นเรื่องธรรมดา เพราะซาบซึ้งดีกับการเป็นคนเจ้าชู้ของนายจ้างนายอาภรณ์ เป็นนักเที่ยวระดับเซียนพนักงานต้อนรับสถานเริงรมย์ต่างๆหลายแห่งรู้จักเขาเป็นอย่างดีสถานอาบอบนวดไนท์คลับวาเลนไทน์โรฟิโนเป็นแหล่งสำราญประจำของหนุ่มใหญ่วัย 45 ปีผู้ประสบความสำเร็จในชีวิตผู้นี้ความเจ้าชู้และความต้องการด้านรสสวัสดอันไม่มีวันรู้จบของเสี่ยอาภรณ์ ทำให้เขาผูกพันกับเหล่านางโทรศัพท์หลายแห่ง โดยเฉพาะย่านหัวหมากรามคำแหง ซึ่งมีนักศึกษาสาวหลายนาง เอาร่างกายเข้าแลกเงินเพื่อต้องการให้ตัวเองมีชีวิตอยู่กับความหรูหราฟู่ฟ้าของกรุงเทพได้ คู่นอนที่เสี่ยอาภรณ์พามาเล่นกามกรีธาบ่อยครั้งที่สุดในรอบ8 เดือนที่ผ่านมานั่นคือนางวราพรหรือแดงสาวช่างเสริมสวยสำนักใกล้วัดไผ่เงินถนนสาธุประดิษฐ์เขตยานนาวากรุงเทพมหานคร แดงหรือวราพรเธอไม่ใช่คนโสดแต่ความต้องการชนิดถมไม่เต็มของเธอทำให้ต้องปลีกเวลาจากนายเอกสามีมาหาลำไพ่และความสนุกสนานเพิ่มความมันให้กับชีวิตกับเสี่ยอาภรณ์นักรักผู้ยิ่งยงเสมอ ความชั่วดีย่อมมีวันปรากฏ วันหนึ่งของปลายปีที่ผ่านมาเสี่ยอาภรณ์หิ้วนางแดงไปเสพสุขกามกรีธากันไกลถึงพิษณุโลกนายเอกตามไปพบ ซึ่งกำลังจู๋จีกันอยู่จึงเปิดศึกหน้านางด้วยกำปั้นสั่งสอนเสี่ยอาภรณ์พร้อมกับประกาศห้ามยุ่งเกี่ยวกันเด็ดขาด หากไม่เชื่อ หรือมีครั้งต่อไปคำตอบจะเป็นลูกปืนเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ก่อนหน้าจะมีนางแดงหรือวราพรเป็นคู่ซ้อมเสี่ยอาภรณ์ได้เปิดห้องเครื่องสำรวจความสาวของนางสาวทานตะวันน้องสาวนางแดงเป็นประจำแต่เมื่อมาพบบทสุดสยิวด้วยลีลาชั้นเชิงหงร่อนมังกรรำของนางวราพรหรือแดง ไม่ผัวเผลอสาวทานตะวันผู้เป็นน้องจึงมีอันต้องตกอันดับไป ที่หอพักย่านคลองจันทน์นางสาวสุนิสาหรือน้องเพื่อนร่วมห้องของแหม่มเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่เพื่อนร่วมหอ พวกเราไม่แน่ใจว่าน้องเป็นนักศึกษารามหรือเปล่าเคยเห็นแต่งชุดนักศึกษา แต่เวลาสอบไม่ไปลงทะเบียนมันแปลกดีนะคะ สาวลูกพ่อขุนคนหนึ่งพูดถึงนางสาวสุนิสา เธอทำตัวไม่ดีนัก มีโทรศัพท์ผู้ชายมากกว่าทุกคน รถเก๋งมารับถึงหอก็หลายครั้งตอนค่ำๆไม่รู้ไปเรียนหนังสือกันที่ไหนจนถึงเช้า อย่าให้ผมพูดอะไรมากกว่านี้เลยครับเธอมาอยู่ไม่ถึง3 เดือนรู้จักกันหมดไปทุกหอ ความเห็นของหนุ่มคนหนึ่งในหอพักแห่งนั้น ความสัมพันธ์ระหว่างเสี่ยอาภรณ์ กับสุนิสา เริ่มต้นจากการแนะนำของครูสอนลีลาศย่านวงเวียนใหญ่ชื่อเปียกและแม้จะมีวัยเพียง 22 แต่สุนิสาหรือน้อง มีความสามารถชนิดครูทำให้เกิดความรู้สึกบีบรัด ดูดตอดมีปากที่สร้างความเสียวซ่านไปทั่วขุมขนในร่างกาย เสน่ห์ของเธอจึงได้ผูกมัดเสี่ยอาภรณ์ ถ่ายเทเลือดเนื้อทุกหยดไม่ให้เหลือเผื่อแผ่คนอื่นเหมือนที่ผ่านมา เสี่ยอาภรณ์ จึงยอมทุกอย่างที่น้องขอถึงขั้นไปประกันตัวชายคนหนึ่ง ในข้อหายาเสพติดที่สภ.เมืองระยองด้วยเงินสดหลายหมื่นบาท ความสัมพันธ์จึงไม่ใช่แค่คู่ซ้อมหลังจากดูแลคนงานตามปกติแล้ว นายวิทูลวัย 17 ปีลูกชายคนรองของเสี่ยอาภรณ์จึงย้อนกลับมาที่ห้องทำงาน แล้วได้ยินเสียงผิดปกติในห้องพ่อ จึงเดินขึ้นไปพบสาวน้องอยู่เพียงคนเดียว ทำไมพ่อยังไม่กลับ ไม่รู้วันนี้ไม่ได้ไปด้วยกันอ้าวแล้วสเตอริโอหายไปไหน ไม่รู้ฉันมาเอาเสื้อผ้าเท่านั้น จะกลับแล้ว เดี๋ยวยังกลับไม่ได้ช่วยกันตรวจว่ามีอะไรหายไปบ้าง นายวิทูลร้องห้าม พร้อมกับทำการสำรวจในห้องอย่างจริงจัง พบว่านอกจากสเตอริโอแล้วเงินสดในถุงพลาสติกหัวนอนประมาณ 100,000 บาทแหวนเพชรราคาเกือบ1 ล้านบาทหายไปด้วย เราไปแจ้งความด้วยกันว่าของที่ห้องเตี่ยหาย นายวิทูลหันมากล่าวกับสุนิสาเธอเป็นคนรู้ดีว่าของในห้องเตรียมมีอะไรบ้าง ไม่ฉันจะรีบกลับหอ สุนิสาปฏิเสธแล้วรีบเดินออกจากห้องหายไปสร้างความงุนงงให้กับวิทูลไปอย่างยิ่ง 10 โมงเช้าพันตำรวจตรีวิสารเปล่งขำสารวัตรใหญ่สภ.บางกรวยจังหวัดนนทบุรี พันตำรวจตรีชิงชัยพันโกศลสารวัตรสอบสวน ร้อยตำรวจตรีโสพลนุสะร้อยเวรร่วมกันพิจารณาศพชายคนหนึ่งที่ถูกทิ้งอยู่ริมถนนกรุงเทพบางกรวย เลือดแห้งสีแดงคล้ำตัดกับสีเหลืองอ่อนของเสื้อยืดแอโร่เด่นชัด บาดแผลกระสุน.22 เจาะเข้าท้ายทอย ฝังอยู่ในศีรษะเป็นแผลเดียว ที่ทำให้เขาสิ้นชีวิตมีรอยลากศพจากพื้นถนนไปยังที่ศพนอนอยู่ยาว4 เมตร ในตัวคนตายมีเงินสด840 บาท ใบขับขี่และสมุดบันทึกอีกหนึ่งเล่ม และมีลายมือของร้อยตำรวจเอกบุญเลิศนันทวิสูตรสารวัตรสอบสวนสน.บางโพงพาง อนุญาตให้ผู้ตายพกปืน.357 เพื่อป้องกันตัวได้เป็นการชั่วคราวหลักฐานจากใบขับขี่ผู้ตายคือนายอาภรณ์ อายุ 45 ปีมีบ้านพักอยู่ในแขวงบางโคร่เขตยานนาวากรุงเทพมหานคร เกือบ 11 โมงเช้านางสุดใจ อายุ 38 ปีซึ่งมีบ้านพักอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกภรรยาของนายอาภรณ์ และนายวิทูลอายุ 17 ปีลูกชายได้เข้าพบกับพันตำรวจตรีชิงชัยให้ปากคำอย่างละเอียด เราอยู่ด้วยกันมานานจนมีลูกชายด้วยกัน3 คนแต่ระยะหลังทนความเจ้าชู้ของเขาไม่ไหวพาผู้หญิงมานอนบ้านเปลี่ยนหน้ากันแทบทุกวันใครมันจะทนไหวดิฉันเลยแยกทางกับเขาเด็ดขาด กลับไปอยู่บ้านเดิมที่พิษณุโลกพ่อออกจากบ้านเมื่อตอนเกือบ3 ทุ่มเอารถโตโยต้าสีเทาหมายเลขทะเบียนกรุงเทพมหานครออกมา ในตัวพ่อมีเงินสด 10,000 กว่าบาท แหวนเพชร2 วงราคาเกือบล้านบาท นาฬิกาข้อมือไซโก้1 เรือน และปืนพก.357อีก1 กระบอกแต่ตอนนี้หายไปหมดแล้ว2 ทุ่มเศษ วัดปริวาส แขวงบางโคร่เขตยานนาวากรุงเทพมหานคร บทสวดอภิธรรมของพระสงฆ์4 รูปเพิ่งจะจบไปหมาดๆร่างของเสี่ยนักรักผู้ยิ่งยงนอนสงบนิ่งอยู่ในโรงไม้สีขาว เบื้องนอกรายล้อมด้วยลูกแก้วเมียขวัญ4 ชีวิต และคนงานกับญาติมิตรนายอาภรณ์จบชีวิตลงไปแล้วด้วยวัยเพียง 45 ปี การต่อสู้ชีวิตมาด้วยความยากลำบากตั้งแต่วัยรุ่นจนประสบความสำเร็จก้าวมาอยู่ในฐานะเศรษฐีความสำเร็จที่ผลักดันชีวิตช่วงปลายของเขาหันเข้าสู่การเป็นนักรักผู้ยิ่งยงเพื่อชดเชยวัยหนุ่มที่ผ่านมา โดยขาดความสดชื่น เขาตายเพราะอะไรจนบัดนี้ยังไม่มีใครทราบ สาวน้องสุนิสาเปียกเอกพันตะวันและแดงวราพร ผู้ใดเป็นเจ้าของหัวกระสุน.22นัดนั้นกระสุนนัดที่ติดตัวไปสู่ภพใหม่พร้อมกับเขา อาภรณ์นักรักผู้มีชื่อเสียงกระชอนในหมู่สาวมีเบอร์เขาตายเสียแล้ว ใครคือคนร้ายรายนี้ ตำรวจสภ.บางกรวยเท่านั้น ที่จะช่วยแก้ข้อข้องใจนี้ได้ เราทุกคนตั้งใจรอคำตอบ ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟัง หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ